ก็แมงกินูนทองบ่แม่
กินโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหนอู้ไหนล่ะ
นู่นบินไปแล้วถ้าไว้อันนานมันก็บินไป
เดี๋ยว มันจะมากินอยู่กับต้นอะไรครับนี่
ต้นลำดวน
ต้นลำดวน มันกินกับต้นลำดวนเขาก็หอมสิเวลาไปกินก็หอมสิเนาะ ลำดวนมันหอมเด้
นี่อาจารย์เห็นไหมเนี่ย นี่อาจารย์สมปองเนี่ย
ครับ
นี่ไงตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง
โอ้ยเจ้าคือตาดีแท้พ่อใหญ่นี่
โอ้ย คนหากินเถอะบ้านเนาะเห็นบ่ในตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่งหากินยอด
โอ้ย ไฟ
นี่ไง
อ๋อไหนล่ะไหนล่ะเดี๋ยว
ยอด
นี่มาถ่ายตูดตรงนี้แดงๆนี่ไงเออ
อ๋อเห็นละเห็นละ ตรงนี้เองครับนี่
มาหากินใบอ่อนๆ
เยอะเยอะเหมือนกันนะนี่เนาะ
ครับได้เป็นขวดแล้ว
ผมนอนเฝ้ามาหลายปีผมยังไม่รู้เรื่องแล้วว่า ที่ต้นนี้มันจะมีต้นจีนูน เขาเรียกจีนูนอะไรครับพันธุ์อะไรครับนี่
ก็นุ่นธรรมดาบ้านเราแหละมุนแดงนี่แหละ
บ้านเราที่
อ๋อ พันธุ์แดงธรรมดาครับ
ธรรมดานี่แหละ
มันจะได้ไม่เหงาไง
ไม่เห็นไฟผมไหมทุกวันไหมล่ะ
<laughs> เออ
อันนี้งวดนึง
นี่จะเต็มแล้ว
ไหนมาดูดิโอ้ยเต็มขวดแล้ว
เต็มขวดแล้ว
หานานหรือยังนี่
ก็มาดูเมื่อกี้นี่เองนี่นะ
โอ้เหลือเนี้ยตัวเป็นไงครับไหน
นี่
ขนาดผมนอนเฝ้าทุกวันทุกคืนยังไม่รู้เรื่องเลยมันมีเป็นตัวแบบนี้ไหม
นี่นี่
อาจารย์จับผมไม่ได้บ่
นี่นี่นี่ดูอันนี้นี่จับเอานี่อ่ะ
เอาจับอะไร
จำยังไงคนเห็นไฟโอ้เยอะมากเลยพี่น้อง
นี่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  นี่ พี่น้องทั้งหลาย
เอามันไม่ใช่แมงดำเนาะมันเป็นแมงกินูน
แบ่งกินนู่น
โอ้ยเอาไปทอดกรอบหรือว่าเอาไปตำป่นครับ
นี่ ทอดก็ตำปนก็ได้
เนาะ
ใส่น้ำก่อนให้มันขี้มันออกก่อน
อ๋อ
เห็นไหมตาสีแดงอาจารย์
โอ้เห็นละเห็นละเดี๋ยวซูมก่อน
เอาช่องเอา
นี่ตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่งสามตัวเลยนี่
ไหนไหนไหน ไหนตรงนี้ต่ำๆหน่อย
นี่
เอา
มันไม่ใช่แมงดำๆเนาะ
ครับ
คนหาอยู่หากินตามพื้นบ้านเราเนาะ ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านเรานะครับก็มีแค่ขวดน้ำที่ทิ้งแล้วนะครับใช้ประโยชน์ได้กับ
ตัดตูดเฉย
ไม้ยาวตัดตูด
ตัด
มา
ตัดก้นมันเฉยๆนะครับ นี่ครับดูจะชัดหน่อยดิ
ชัดๆหน่อยเอาเดี๋ยวมันจะบินไปอีก
โอ้ อย่าพึ่งน้ำลายหกนะ
<laughs>
โอ้สุดยอดสุดยอด
ถ่ายเอา
โอ้โหเต็มเลยพี่น้อง
เต็มแล้ว
เต็มขวดแล้ววันนี้
โอ้เต็มขวดเลย
ถ่ายแบบนี้มองเห็นไหมนี่
เห็นอยู่ครับ
นี่อาจารย์ดูดำๆนี่
ก็มองเห็นบายบายกลับแล้ว
บ๊ายบาย จะกลับแล้วนะครับหาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านเราดีมากครับ
จ้า
ได้เต็มขวดนะครับแม่เนาะ
เต็มขวดแล้ว
เต็มขวดเลยนะฮะเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับ
วันนี้เต็มเลยวันนี้
วันนี้เต็มเลย
วันนี้เต็มขวด